สวัสดีครับพบกับดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่เดือนกันยายนนะเรามาดูกันว่าดวงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ของชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับดูซิชาววันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้เหมือนมีเรื่องลังเลใจกังวลใจ ต้องเลือกซ้ายเลือกขวาดีหรือไปต่อหรือพอแค่นี้จำเป็นจะต้องเลือกอะกำลังคิดคิดไม่ตกกังวลใจและในเรื่องปัญหาที่เราเจอซ้ำๆปัญหาเดิมๆที่คุณเจอคุณไม่ต้องไปคิดเยอะยังไงก็แก้ไม่ได้นะครับยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มปล่อยมันไปปัญหารอบด้านปัญหาเกิดจากคนอื่น คิดเรื่องการเงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ช่วงนี้มีเงินมาต้องจ่ายออกตลอดเลยนะครับผมแต่ก็จะหาเงินได้อยู่นะแต่ก็มีเหตุให้จ่ายออกตลอดในช่วงนี้ และไพ่ The Justice ได้รับความยุติธรรมหมายถึงว่าถ้ามีโดนเอาเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นศาลก็จะได้รับความยุติธรรมหรือชนะคดีก็เกิดขึ้นได้และไพ่การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จเป้าหรือยอดที่เราก็ได้วางไว้หรือการขอแต่งงานรวมทั้งสำหรับบางท่านการตั้งครรภ์ก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้